ท่านผู้ชมเดี๋ยวเนี่ย
มันไปแต่เลขวิ่งว่าหัน6กับ7นั่นบ่
แม่นค่ะแม่นค่ะแม่น
มันต้องไปบน6กับ7นี่ก็มาประกบคู่แล้วมันบ่เขา
บ่ได้นัดตามปู่หลายงวดแล้วค่ะท่านผู้ชม บ่ใกล้ได้ออกพื้นที่มากก็มาบ่ฮอด ฝากติดตามด้วยเปิดทอนเป็นเฮียย่อยเฮียยัง หน้าเหี่ยมหน้าใหม่ เป็นหน้าวันทอดไข่ได้แล้ว สามตัวเลยบ่ปู่ ปู่กำลังเขียนให้ค่ะท่านผู้ชม
ถ้า3ตัวมีเท่านี้ล่ะ เพราะว่าเลขมันเด่น3กับ4เนี่ย
กาใหญ่แต่ว่ามีนะปู่
ล่าง0กับ5
เอาจังซี่ล่ะค่ะ ปู่เพิ่นจะเขียนตัวเลขให้แล้วค่ะท่านผู้ชม
12ไปคูณหลักหน่วยแล้วมันก็เรียนกันมา12 12 6เป็น72 2เลย ย่าน2แล้วมาหลายกว่า เอาหลักร้อยบวกหลักร้อย รับบนทุกหลัก ว่าหันกับ9บวก9 8บ่มีจักหลักเลยเห็นบ่ บ้านนี้ก็9บวก9อีก
ค่ะ
8บ่มีจักหลัก มัน เฮ็ดไปตามสูตรมัน เลขกับรางวัลมันก็เข้า
นี่บ่ปู
บ่มันฝัน
นี่บ่เฮ็ดออกมาล่ะปู่
ฮะ
ที่เฮ็ดออกมาแล้วบ่นี่
ก็
สูตรนี่บ่
เลข คัดออกจาก
คัด
เลขที่เพิ่นเอามาให้นะโยมจุ๊บแจงเพิ่นเอามาให้ มันเข้าเลข3ตัว4งวดแล้ว เข้าตรงบ่เข้าตรงก็เข้าโต๊ดเพิ่นเอามาให้เพิ่นส่งมาให้เบิ่งบัดนี้ให้ปู่ตัดเอา บัดนี้เลยตัดเอามันก็เหลือเท่านี้
อ๋อ32 ตลอด
ว่าหันนี่ว่าหันมันสิเหลืออยู่
02 04
เพิ่นว่าให้ตัดเอาเพิ่นว่า
23 632 732 332 232 602ล่าง0กับ5 0440 5995
ที่มันเข้าตรงๆมันไม่สองงวดเท่านั้น
ปู่ 578
เลข12หางเข่า907ซื้อเข่า906ตัวนี้เข่าโต๊ด783ออก873ตัวนี้เข่า562เข่า6เข่าโต๊ดนี่ล่ะ
อืม
บานนี้มันก็มี
นี่สูตรเดียวกันนี่บ่
นั่นล่ะมันมีเท่านั้นเด้
สูตรเดียวกันบ่ปู่
ว่าได้คาดออกได้ป่ะนี่ คาดออกให้ นี่แหละมีเท่านี้12สุด บนดังเดียว
งวดนี้บ่ปู่ งวดนี้บ่
เลขมันเด่น3กับ4เด้ มาหันกันเด่น6กระจับอยู่ในเลข3ตัวเด่น6กับ7มันมีเท่านั้นตีน6กับ7จังเอาบ้านนี้3กับ4จังเอา
804 864 894กันลื่นสามตัวโต๊ด ชุดสามตัวโต๊ด346ชุด แคปหน้าจอไว้ค่ะท่านผู้ชมแคปหน้าจอไว้ถ้าเบิ่ง ชุดสามตัวโต๊ด ชุดสามตัวเต็งโต๊ดค่ะ แคปหน้าจอไว้ค่ะ
บ่หลายตัวเด้มาครบบน
อันนี้คือสูตรหนึ่งบ่ปู นี่คือสูตรหนึ่งบ่
ฮะ
คนละสูตรบ่กับตัวนี้
คนละสูตรเฮ็ดคนละสูตร
คนละสูตรอ๋อ คนละสูตรค่ะ
เอาแคปหน้าจอไว้ครับท่านผู้ชมสำหรับตัวเลขปู่ก็ได้บอกแล้วเนาะ วิ่งบน3กับ 4 02 04 2 3 นะคะแล้วก็มาครบบนมี0มี 2มี 4มี 3เลขล่างก็0กับ5นะคะ
คือคู่งวดเด้ เดี๋ยวปิดคลิปทุกวันสิให้เบิ่ง เฮ็ดลงบ่ได้เพราะว่าเรียนมา
ข้างล่างจับคู่ไปอยู่04 40
แคปหน้าจอค่ะท่านผู้ชมมี 38 48
95 59เลข 3 ตัวนะคะเอาสำหรับคลิปนี้เนาะ
26 27 28
FC แคปหน้าจอไว้
46 47 48 36 37 38 46 47 48 28 27 26ก็มีหลักสี่หลักสาม หลักสอง
เลขหลักหน่วยตารางก็เฮ็ดได้7 9 0 7นี่บวกกันได้6นี่เห็นบ่9กับ7บวกกันเป็น16 6ต้องไปบวกกับ5ได้บัดนี้เป็น11 1ก็ต้องไปบวกกับ8เป็น9 นี่ละเลขหลักหน่วยล่างว่าหั่น
เราเขียนวันที่ เขียนวันที่แล้วค่ะ
เขาหนึ่งหลักหน่วย
เขียนแล้ว
อ๋อเพิ่นเขียนแล้ว
บ้านนี้กัน906
เขียนแล้ว
นี่ห้าได้ศูนย์ได้แปด
ไม่ตัวเลขเลย
เหลือห้ากับศูนย์ตั้งหน่วยล่าง
อืม วันนี้บอกปู
แปดนี่เป็นจังจะตัด เลขตารางบวกกันดับไปเลย
อ๋อค่ะ
งวดก้อนกับ 99 มันว่า
เอาครับแคปหน้าจอไว้ครับผม
99นี่ดับแปดล่าง
ค่ะ
ปู่ 578 มาแล้วครับ
หลักร้อยก็ยังเก้าอีก9บวก 9เป็น 18 8บ่มีทั้งบนทั้งล่างทุกหลักออกมาก็
งวดนี้
งวดนี้บ่
บ่มี
งวดนี้บอกปู
บัดนี้7บวก1เนี่ยบัดนี้
แปด
ล่าง
อ๋อ
9บวก9หลักร้อยก็เป็น8 8ดับบนรับล่างทุกหลักเหลือหลักหน่วยหากับศูนย์อยู่ตาราง
อ๋อ อ๋อหากับศูนย์มันบ่ปู
ว่าหันกับ6กับ1นี่หลักหน่วย
ข้างล่างเด้อค่ะท่านผู้ชมเด้อ05ก็เป็นได้เด้เนาะแน่นเนาะ
ออก 71
ได้เป็นได้เบิด
0440 9559
เรียกอยู่นี่
เป็น50ก็ได้50มานำกันบ่ปู
ฮะ
50มานำกันบ่นี่
บ่ได้บ่ได้
มาใหม่เนาะครับเนาะ
บ่ได้แม่นบ่
อันนี้
ชุดนี้
ออกบ่ได้ยังบ่ได้61บ่ได้61ก็บ่ได้
ชุดใหม่เนาะ
อ๋อ
ว่าหัน
ค่ะ
91ก็บ่ได้
ค่ะ
เลขแล้วออก71ล่าง
อืม งวดนี้50บ่ได้ก็เหลือแต่40
หลักหน่วย เนาะแต่ว่ากลับไปให้ซื่อๆดอกมีเท่านั้นล่ะ
40ก็งามเด้เนาะ
เอาครับแคปหน้าจอไว้ท่านผู้ชม
กัน 50 มาบ่ได้ ใส่ได้แล้วบ่
เพื่อเป็นแนวทางเนาะครับคลิป
คือกันคือกัน
คือกันบ่อันตัวน้อยตัวใหญ่เอา
คันหลอกไว้
สูตรเด็ดสูตรใหม่เนาะครับปู่578งวด2พฤษภา2566นะครับบนวิ่ง
ท่านผู้ชม
มี3กับ4เนาะครับผม
59
จับคู่สามตัวบน
นี่คือข้างล่างเด้อค่ะตัว 40ก็งามๆ
02
นี่มันเป็นจังซี่เจ๊แดง
04 23เนาะ
907
ชุดสามตัว
3 ตัว 6 3 2 7 3 2 3 3 2 2 3
ได้ 9ได้ 7 ไปตัวหนึ่ง
เอาปู
2 6 0 2
มาครบบนนี่มาได้ทั้ง
มันมาน้ำกันมาน้ำกัน
วิ่ง ล่างเนาะครับ0 กับ5เนาะครับผม
สามสี่ตัวนี้มา
สี่ตัวมาน้ำกันลังเทียก็มา
บ่มานำกันเพิ่นว่า
บ่มานำกันแต่ว่าจับคู่ไปที่0
สองตัวลังเทียก็มาสามตัว
4 4 0
ย้อนหลังเบิ่งห้อยมันเข้าตลอด
เอาค่ะ
5 9 9 5เนาะครับผม
ตัวนี่วะ
อันนี้
มาครบบน
0243 ค่ะ
เอาครับแคปหน้าจอไว้ สำหรับคลิปนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับสุขโศกมันมันร่ำรวยน้ำกันเนาะครับถูกหวยงวด2พฤษภา2566ไปนำกันครับผมขอบคุณครับ
ที่แดงว่าเอา 40 20 ก็พอท่านผู้ชม